วันนี้นะคะเรามีหลากหลายประเด็นข่าวให้คุณผู้ชมได้รับทราบกัน อย่างเมื่อวานค่ะ รายการที่นี่ภูเก็ตของเรานะคะ ก็มีการลงพื้นที่ซอยบางลานะคะ ไปดูความพร้อมของธุรกิจนะคะที่เป็นสถานบันเทิงในซอยบางลาเนี่ยพร้อมตอนนี้ก็คือมีกฎออกมาแล้วนะคะสำหรับธุรกิจสถานบันเทิงในยามค่ำคืนเนี่ยถ้าจะเปิดเนี่ยก็จะมีกฎถึง ยี่สิบสอง ข้อด้วยกันค่ะ แต่เมื่อวานนะคะจากการลงพื้นที่เปิดนะคะวันแรกของสถานบันเทิงซอยบางลาเนี่ยมีประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยใช้บริการการบางตาค่ะ ก็เทียบได้ว่าร้อยละสามสิบนะคะ ตอนนี้ที่มีการเปิดนะคะให้ นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถเข้าไปเที่ยวได้แล้วในพื้นที่ของซอยบางลาค่ะ หลายภาคส่วนนะคะร่วมกันคุมเข้ม ยี่สิบสอง มาตรา เมื่อช่วงค่ำของเมื่อวานนี้นะคะคือวันที่หนึ่งนั่นเองค่ะที่ซอยบางลาอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตนะคะย่านสถานบันเทิงชื่อดังเนี่ยก็มีเริ่มมีผับบาร์ร้านนวดนะคะแล้วก็สถานประกอบการต่างๆเนี่ยรวมแล้วประมาณกว่า สามสิบ แห่งได้มีการเปิดให้บริการกันเป็นวันแรกนะคะอย่างภาพนี้เลยอ่านะคะก็อาจจะบางตาไปบ้างนะคะเพราะว่าเป็นวันแรกค่ะที่ที่มีการเปิดนะคะให้ใช้บริการสถานบันเทิงได้หลังจากที่สคบค่ะมีมาตรการผ่อนปลนระยะที่ห้าให้สามารถเปิดได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปนะคะภายใต้มาตรการเข้มป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะทั้งนี้นะคะตั้งแต่ช่วงค่ำเริ่มมีประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยออกมาเดินชมบรรยากาศภายในซอยบางลาแล้วก็มีการใช้บริการสถานบันเทิงค่ะถึงแม้ว่าจะไม่มากนักแต่ก็พอสร้างบรรยากาศให้กลับมาคลึกครื้นอีกครั้งนะคะก็คงเป็นภาพที่หลายๆคนเนี่ยคิดถึงเนาะซอยบางลานะคะก็จะนึกถึงสถานบันเทิงนึกถึงความคลึกครื้นนะคะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติโดยผู้ที่เข้ามาผู้ที่เข้าไปในซอยบางลาทั้งหมดนะคะจะต้องผ่านการตรวจวัดอุณหภูมิและก็ผ่านการฆ่าเชื้อในตู้พ่นละอองฆ่าเชื้อที่จุดบริการทั้งซอยทั้งปักทั้งปากซอยแล้วก็ท้ายซอยด้วยนะคะก่อนเข้าใช้บริการในซอยบางลาค่ะเดี๋ยวเราจะมีเสียงของท่านนายกเทศมนตรีเมืองป่าตองนางสาวเฉลิมลักษณ์เก็บทรัพย์มาให้คุณผู้ชมได้ฟังกันด้วยค่ะ
ในส่วนของชมรมสถานบันเทิงเองนะคะเขาก็ได้ มีวางมาตรการในการคัดกรองผ่านเข้าไปในซอยบางลาค่ะทั้งท้ายซอยและหัวซอยนะคะเพื่อที่มีการคัดกรองระดับหนึ่งก่อนนะคะก็พี่ว่าก็ต้องเป็นไปตามประกาศของสบคนะคะไม่ให้เกินเที่ยงคืนใช่ไหมคะส่วน ผู้ประกอบการจะปิดก่อนหน้านั้นหรือเปล่าก็ต้องดูดูดู พี่ว่าเขาก็คงดูลูกค้าด้วยนะคะแต่ว่าอย่างไรเสียก็เปิดเกินเที่ยงคืนไม่ได้อยู่ดีค่ะก็ตรงจุดคัดกรองตรงนี้จะเป็นของชมรมสถานบันเทิงค่ะที่เขารับผิดชอบที่จะคัดกรองคนเข้าซอยค่ะในส่วนของเทศบาลเราก็ส่งเจ้าหน้าที่เทศกิจเดินตระเวนดูนะคะแล้วดิฉันคิดว่าในส่วนของตำรวจ นะคะสภ.ป่าตองหรือทางฝ่ายปกครองก็คงจะมีเจ้าหน้าที่มาร่วมสังเกตการณ์หรือดูแลเรื่องความปลอดภัยด้วยอะค่ะ
ขณะเดียวกันค่ะในวันนี้นะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนายพิเชษฐ์ปานพงศ์ค่ะพร้อมด้วยกับว่าที่ร้อยตรีวิกรมจากที่ค่ะปลัดจังหวัดภูเก็ตนายสมปราดปราบสงครามนะคะนายอำเภอกระทู้และก็นางสาวเฉลิมลักษณ์เก็บทรัพย์นายกเทศมนตรีเมืองป่าตองนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองป่าตองและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้มีการลงพื้นที่ตรวจความเรียบร้อยนะคะก็ต้องเข้มงวดกันพอสมควรนะคะสำหรับเรื่องนี้กำชับให้ผู้ประกอบการผับบาร์ร้านอาหารในซอยบางลานะคะได้ปฏิบัติตาม มาตรา ยี่สิบสอง นะคะที่ ยี่สิบสอง มาตราที่ทางสคบเนี่ยกำหนดไว้อย่างเคร่งครัดนะคะ
ที่นี่ภูเก็ต ที่ของคนรักภูเก็ต